ปิ้งปองแชะ
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับปิ้งปองอีกแล้วนะคะมื้อนี้ปิ้งปองก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเบิงโรงเรือนปลูกผัก ของเกาหลีว่าแบบอยู่นี่เขาก็จะเอิ้นเป็นเฮ้าอะค่ะเฮ้าปลูกผักแบบปลูกพริกเป็นเฮ้าน้อยนะคะเมื่อเขาจะเฮ็ดแบบว่าเหมือน เป็นอุโมงค์อะค่ะ แบบโค้งๆเป็นอุโมงค์เดี๋ยวตามปิ้งปองไปเบิ่งดีกว่าว่าเขาเฮ็ดแบบใดเลยค่ะ
ตอนนี้เบลกำลัง เจาะหลุมฝังเหล็กโครงเหล็กโครงเฮาอยู่นะครับผม เป็นไงบ้างเบื่อบอ
เมื่อยหลาย
ว้าวไหนอ้าวดิน มันลำบากครับเวลาเจาะ เอาดึงขึ้นมาดินมันชอบลงไป นี่เราก็ทำมาได้เยอะแล้ว ไกลละไกลละ อีกครึ่งทาง โอ้ย
ใส่เครื่องให้มันดูด้วย
งานสบายครับพี่ น่าเห็นไหม โน่ยืนเล่นโทรศัพท์เพลินเลยพี่เรา
เร็วเร็ว
ต้องใส่เอวด้วยเบลต้องใส่เอวด้วย เออ ยังไงได้ปะ
นี่นะคะ พอเขาเจาะหลุมเสร็จแล้วเขาก็จะเอา เหล็ก เนี่ยอุโมงค์เสียบเข้าไปในรูที่เขาเจาะแล้วนะคะ เนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ เสียบแล้วก็ต้องขย่มให้แบบว่าเหล็กมันเข้าไปในรู
ผมว่าจะต้องได้
ค่ะ นี่แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลย
ตัดเพิ่ม
เนี่ยค่ะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆตามที่เส้นเขา มาร์กไว้นะคะ แบบขีดเส้นมาร์กไว้ เนี่ยเราก็เสียบไปเรื่อยตั้งแต่นู่นท้าย มาจนถึงข้างหน้าเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็ขึ้นโครงแบบว่าเป็นโรงเรือนปลูกผักหรือว่าเฮ้าปลูกผักนั่นเองนะคะ เนี่ยเขาก็ขึ้นโครงแบบอุโมงค์ไว้ก่อนนะคะ ระยะห่างจากตรงนี้มาตรงเนี้ยก็ประมาณ 550 เซนติเมตรค่ะ เห็นบ่ แล้วมันก็จะมีช่องข้างๆตรงนี้เห็นบ่คะ จากนี้มานี่ก็ประมาณ 100 เซนติเมตรเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็มีการเจาะหลุม เห็นไหมคะเนี่ย เจาะหลุมกับประมาณ ลึกประมาณ 30 เซนติเมตรนะคะ 20-30 เซนติเมตรนี่แหละ จากข้างหน้าไปข้างหลังนู่นไปฮอดพุ่น เขาใส่เหล็กอุโมงค์นี่ประมาณ 57 นะคะ 57 อัน 57 อุโมงค์ค่ะ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะคะ กว้างยาวอยู่ค่ะ แต่เขาก็ขึ้นโครงไว้ก่อน เหลือใส่เหล็กข้างแล้วก็แบบพยางพัดดาวเอ้ยพยางใสอีกนะคะ เดี๋ยวปิงปองจะพาแบบมาเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะ อันนี้ก็แบบว่าเขาก็ขึ้นโครงไว้ก่อน ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดเดี๋ยวปิงปองจะมาถ่ายเบิ่งอีกนะคะ เดี๋ยวจั่งใดก็ต้องไปก่อนเนี่ย เห็นบ่มันก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ ก็แบบว่าโรงเรือนอุโมงค์นะคะ ปลูกผักหรือว่าเฮ้าปลูกผักนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือเขาขึ้นโครงก่อน เดี๋ยวถ้าเขามีเฮ็ดอีกใส่เหล็กข้างหรือพยางแล้วจั่งซี้ขั้นตอนต่อๆไปเดี๋ยวปิงปองมาถ่ายเบิ่งอีกนะคะ อันนี้ปิงปองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปิงปองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพ้อกันใหม่